เรื่องไหนที่มันสำคัญในชีวิตของคุณจริงๆ คุณต้องรู้ เพราะคุณจะได้รู้ว่าคุณจะปักหมุด GPS ถูก คุณจะต้องรู้ว่าปัจจัยหรือว่าตัวแปรในการที่จะทำให้ผลลัพธ์เนี้ยมันสำเร็จได้จริงๆ นั่นคือเวลาค่ะ เวลาทุกวินาทีมีค่ากับคุณและจิตวิญญาณของคุณที่กำลังจะมาร่วมสร้างหรือมาสร้างร่วมกันค่ะ เพราะเวลาเรามีเหมือนกันทุกคนค่ะ 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ แต่บางคนที่ชีวิตมันไม่ไปไหนสักที หรือชีวิตยังย่ำอยู่กับที่ เพราะเวลาในโลกของตัวเอง มันแทบไม่มีตัวเอง มันมีแต่เรื่องของคนนั้น มันมีแต่เรื่องของคนนี้ หรือมัวแต่ไปดูแลคนนั้นไปดูแลคนนี้ จนไม่เหลือเวลาให้กับตัวเอง เพราะถ้าคุณศรัทธาและให้เกียรติเป้าหมายตัวเอง คุณจะต้องรู้ว่าเวลาตอนนี้มันมีคุณค่า เหมือนที่คุณปรารถนาต้องการเงินค่ะ